ค่ะ วันนี้ย่าจะผัดเปรี้ยวหวาน หั่นหมูแล้วก็หั่นสับปะรดไว้แล้ว สับปะรดคงใส่ไม่หมดหรอก แล้วก็หั่นผักไว้ แล้วก็ นี่มะเขือเทศกับพริกหวานกับแตงกวากับถั่ว เออย่าก็เตรียมของไว้เนี่ย อาจจะ จะผัดเปรี้ยวหวาน อืม เรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่จาน กระทะหนึ่งก็ได้ถาดหนึ่งอ่ะ เออ ค่ะ สวัสดีค่ะ ย่าจะผัดเปรี้ยวหวานกินวันนี้ ย่าเห็นดูคลิปของเพื่อน วันก่อนย่าเห็นแล้วอยากกิน ย่าก็เลยจะทำบ้าง ย่าก็จะเจียวกระเทียมก่อน อืม เจียวกระเทียมก่อน ปอกกระเทียมไว้หัวหนึ่งเนี่ย อืม อยากผัดเปรี้ยวหวานกินบ้าง เตรียมของไว้เรียบร้อยแล้ว ผัดพอหอมเราก็ใส่หมูเลย อืม หอมแล้วไม่เอาเหลืองหรอกใส่หมูแล้ว ใส่หมูไม่หมดนะใส่ครึ่งเดียว เอาไว้ทำอื่นบ้าง ก็จะใส่สับปะรดไปหน่อย ใส่ไม่เยอะ ใส่ไปคนกับหมูเลย เอาไว้หน่อยหนึ่ง สับปะรดไม่ค่อยฉ่ำอ่ะ ผัดไปกับหมูนี่แหละ นี่รอให้ ให้หมูสุกให้สับปะรดน้ำออกหน่อย วันนี้ไม่มีซุปคนอร์เลยอ่ะ ก็ไม่ใส่ใส่แต่ชูรสเอา เดี๋ยวรอให้ น้ำสับปะรดออกกับหมูหน่อย น้ำสับปะรดออกแล้ว แต่เดี๋ยวให้สุกอีกหน่อยนึง ให้ฉ่ำอีกหน่อย แล้วถึงจะ จะใส่ผัก เพราะผักใส่เร็ว ไม่ได้เดี๋ยวเละ จะเครื่องปรุงไปเลย ใส่ผักแล้วก็ใช้ได้เลย ใส่น้ำตาลหน่อย เปรี้ยวหวาน ก็ใส่น้ำปลา เดาเอาเที่ยวนี้ไม่ได้ตวงไว้ ไม่ใส่เยอะ เดี๋ยวจะเค็ม ใส่ชูรสไปเลย ดูคลิปเพื่อนแล้ว เขาทำน่ากินเขาทำ เลยย่าเลยอยากกินไง ย่าก็อยากกิน เห็นแล้วย่าก็มาทำ ทำเลย มันไม่ยากอ่ะ เมื่อเช้ารถ รถกับข้าวมาย่าก็ซื้อเครื่องไว้ไง ซื้อสับปะรดซื้ออะไรไว้ น้ำออกนะ น้ำสับปะรดออกนะ เดี๋ยวเอาซอสก่อน นี่ซอสพริก ซอสมะเขือเทศ แต่เป็นซอสพริกเผ็ดหน่อย เดี๋ยวต้องเอาขวดซอสมะเขือเทศ ซอสไม่ใช่ซอสพริก มีทั้งสองอันอ่ะ นี่เป็นซอสไม่ซอสพริก ซอสมะเขือเทศ ไม่เผ็ด ใส่ซอสมะเขือเทศหน่อย จะหมดเนี่ย น้ำออกไง น้ำสับปะรดออก แล้วทีนี้เราก็ ชิม ชิมก่อนว่ารสชาติเป็นไง เดี๋ยวใส่ผัก ใส่น้ำส้มหน่อยละกัน เพราะว่าเปรี้ยวหวานไง นี่ก็ใส่ผักเลย รสอร่อยละอย่างอื่น ใส่มะเขือเทศกับพริกหวาน เออ แล้วก็ เออ แล้วก็ไอ้ ผักแตงกวา เดี๋ยวหอมใหญ่ หอมใหญ่ยังไม่ได้ออกมาเลย ใส่หอมใหญ่หน่อย เออ ผัดเยอะเลยอ่ะ กินเปล่าๆบ้าง เอาหอมใหญ่ออกก่อน ใส่หอมใหญ่หน่อย หอมใหญ่มีสองหัว ลืมหั่นไง อืม ลืมหั่นหอมใหญ่ อืม เต็มกระทะเลยอ่ะ ผักเยอะอ่ะ จะกินผัก หมูไม่เยอะเท่าไหร่ อืม เดี๋ยวชิมอีกรอบใส่ผักแล้วเราชิมอีกรอบว่า ว่าเป็นไงสับปะรดน้อยไปมั้ง ใส่ถั่วไปเลยใส่ถั่วด้วยนะ เออ ล้างแล้วก็ใส่เลย ผักเยอะหน่อย เพราะว่าย่าอยากกินผัก ย่าอยากกินผักเยอะ อืม อร่อยแล้วเนี่ย อ่อนเค็มไปหน่อย ใส่น้ำปลาอีกหน่อยแล้วกัน พอเดี๋ยวจะเค็มเยอะ เดี๋ยวใส่จานได้แล้ว ผักไม่ต้องสุกเยอะอ่ะ อืม น่ากินเชียว เออ ก็ผักสุกแล้ว ย่าก็จะใส่ ต้นหอมโรยไปเลย ต้นหอมหั่นแล้วนะ โรยต้นหอมก็เป็นอันว่าเรียบร้อย เดี๋ยวตักใส่จานสักจานหนึ่ง อันนี้ก็จะตักใส่จาน จานต้นหอมนี่แหละ ตักไว้สักจานหนึ่ง ตักกินเลยอ่ะ เพราะว่าเย็นละ วันนี้ ต้องกินแบบนี้แหละ เพราะว่า วันนี้โดนหวยกินด้วย อืม มะเขือเปรี้ยว สีสันสวยงามเลย อืม วันนี้ก็คงจะมีแค่นี้ละค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ย่าด้วยนะคะ ผัดเปรี้ยวหวานค่ะ เสร็จเรียบร้อย